พระนคร เขตการค้าสำคัญที่มีความเจริญรุ่งเรืองสัมพันธ์สืบเนื่องจากอดีต เชื่อมโยงความเจริญจาก วัด วัง ตลาด และแหล่งการค้าเก่าแก่ที่สำคัญ มีร้านค้าเรียงรายบนเส้นถนนเจริญกรุง ถนนสายแรกของกรุงเทพมหานคร หรือ นิวโรด ชุมชนบ้านหม้อ ดิโอลด์สยาม ตรอกวิสูตร ตรอกเฟื่องทอง เป็นย่านที่มีการรวมตัวของร้านเครื่องประดับเพชร และช่างฝีมือ ช่างทอง ตั้งแต่อดีต ซึ่งในปัจจุบันส่วนมากจะเป็นร้านค้าเพชรและร้านทองที่เปิดกิจการมานานจนมีชื่อเสียง นับได้ว่าเป็นย่านขายเครื่องเพชร พลอย ทองคำ และเครื่องประดับที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพในปัจจุบัน จากพื้นที่ตรงนี้เดิมเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ และจะกลับมาสู่ความเป็นยักษ์แห่งกรุงเทพมหานคร GIT จึงได้ผนึกกำลังกับทุกภาคส่วน มาร่วมปลูกยักษ์ให้ทั้งนักท่องเที่ยวและคนรุ่นใหม่ ได้สัมผัสกับความหลากหลายของวัฒนธรรม ภูมิปัญญาที่หล่นหาย ของอัญมณีและเครื่องประดับไทย บนถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Jewelry Week by GIT.